พี่บอดได้พี่บอดได้พี่บอดได้
ไปจะไป กลาง
ตายสองตายสอง
ไม่ยัง
มาแล้วขึ้นเรือมาแล้ว
มันเห็นเงือกพี่มันเห็นเงือกมันเห็นเงือก
โอ้ยเฮียดาบสองกูตายแน่
พี่จะวิ่งไปกลางเรือนะ
ต้า โอ้โหแว็กด็อกของจริงว่ะ อุ้ย Day One อัดเนื้อไปก่อนเลยก็ได้
แล้วเต็มหลอดเต็มเปี่ยมเลย
มัน อ๋อแสดงว่าไอ้ลำ brig ที่พี่เห็นนะของจริงมันเป็น brig ไงลำนั้นน่ะแต่ว่าไอ้ลำริปเปอร์มันเป็นมาจากไหนไม่รู้
เออ ใช่ใช่
แสดงว่าดูถูกแล้ว เอาไงช้อนตูดมันเหรอ แอเชนว่ะเรือแอเชนว่ะเอาไง
อืม
ปะทะนะ
พี่ถามผมแล้วผมจะถามใคร
<laughs> ถ่ายเฟรมต่อ
เฮ้ยไม่ใช่เรือพันแต่มันเปิดหัวใจไว้
ใช่ปะ
อืม มันไม่ใช่เรือเชนเลยมันเป็นเรือริปเปอร์
ริปเปอร์เปิดหัวใจวะเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยเราไล่จมไปให้หมดทั้งเซิร์ฟแม่งเลยเฮีย เฮ้ยเตรียม หักซ้ายดิล่ะ
เออ ไม่เป็นไร
มาสุ่มไฟก่อน
ตายอยู่ตายอยู่
เฮ้ยเฮีย
มันรู้ตัวมันรู้ตัว พี่ต้องเอาแล้ว เดี๋ยวผมไปเก็บให้ นี่พี่
เฮ้ยเรือมันแหลมมันอ่ะพี่ดูจะส่งแล้วอ่ะ หักหนึ่งสวย
เฮ้ย
หักสองเสาอ่ะ
มีเรือ
พี่บอดได้พี่บอดได้พี่บอดได้
ไปจะไป กลาง
ตายสองตายสอง
ไม่ยัง ไม่มีว่ะ
ตายสาม
เฮ้ยไอ้ที่ นิวบี้
สบายละเอานี้ ตายหมด อุ้ยสมบัติมีอยู่สมบัติมีอยู่ซีฟอร์ด
ฟอร์ดสองอันวะ
ไม่รู้
น่าจะสองพี่อันนึงไม่น่าสี่
ลงสมอแล้วนะ
สุดโคตรเยอะ
ใช่ใช่ เฮ้ยป้อมโกเด้นด้วยนะเนี่ยเฟรมเอาหอกกับพี่หน้าเรือเร็ว
เฮีย
ไอ้เหี้ยป้อมปีลึกไอ้สัตว์ดูดิ
มันเรือไหนวะ
เพิ่งเห็น ชาร์จเลย นวดหน่อยหนุ่ม
ผมกำลังจอนตูด โอ้ยเฮียแรงเกินว่ะ ไม่ได้แล้ววะ
มันนัดกันเกิดแน่พี่บอกเลยเฟรม มาแล้ว ตาย เคิร์ดวัน ไม่ตายว่ะเฟรม มาลงไปวิดน้ำ
ห้องกัปตัน
ตาย
ห้องกัปตัน
เคิร์ดวันอยู่ข้างล่าง
วอลแบงห้องกัปตัน
ตาย
วอลแบงไปที่ห้องกัปตันพี่
ได้ วอแบง โดนฮิตขึ้นฮิตขึ้น
ตายตายตาย
สวยสวยสวยน้ำชั้นสองแล้ว
เดี๋ยวโคตรโกงเลยสัส
โกงจัด จม สังสังสัง สวยงาม รอเก็บซากรอเก็บซาก
ได้เลย
เนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยออกทางข้างหลังข้างหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
1 เม็ด นิ่งเลยนะ ตาย what
เอ้าเชื่อผมบักกับเรือ
2 เม็ด ตาย เดี๋ยวเราไล่เก็บไอ้พวกโกฮอลเดอร์ให้หมดเลยดีกว่าเพลินไป อันนี้ storage นะพี่เอามาให้เอาไว้ดูด
พี่ยังจะดูอีกแล้ว
เอา
ไปเลย
เผื่อจะเอาเราไปต่อเลยก็แล้วแต่มันมีกระสุนเวทกระสุนอะไรบ้างไม่รู้อะ ทำไมตุ๊กตาวูดูยังไม่หายเฮ้ยแต่เรือบีกหายไปจริงนะตรงเนี้ย หรือมันแค่เอ้ยแต่มันจะปักถ้ามันจะมาทำ adventure มันจะปักธงทำไมวะ
แล้วเราปักธงทำไม
ฮะ
ใช่ไหมเราก็ปัก
ไม่แต่เราปัก Reaper ไงของมันสายอาชีพอะคือถ้ามันเหมือนกับว่าถ้ามันจะมาซ้ำ quest เฉยๆแบบมันพลาดเกาะนี้ไปมันก็ไม่ควรปักวะ เฮ้ยมันไปงมทะเลมาด้วยวะเนี่ย
ตรงนี้มันลายอีเวนต์นะ ไปเรือ
เนี่ยมันแพ็คของมาให้เรียบร้อยเลยวะ ทำเป็นเล่นไป เยอะ
มันมีเยอะจังวะ
ใช่ไหม ของเยอะขนาดนี้ทำไมมันได้แค่เกรด4วะ เฮ้ยเนี่ยมีบนดัดด้วยเอามาจากไหนอ่ะ ฮะ
เหี้ยกากนี่หว่า
หรอไม่แต่มันพี่ว่าของขนาดเนี้ยระดับเนี้ยพี่ว่ามันจะถึงเกรด5นะเว้ย
อ๋อกระโหลกเขียวป่ะมีเนี่ยกิฟอะ
มีอีกเหรอ
มีกิฟอะ
เนี่ยมันทั้งงมข้างล่างทั้งทำซีฟอร์ด คือพี่ว่าแม่ง
เฮ้ย ว่าถ้ามันทำขนาดนี้มันก็ต้องหาสิ
ใช่ใช่แต่มันแค่4ไงพี่เลยสงสัย
เป็นปริศนาวะ
เยอะๆชิบหายเลยว่ะ เยอะมาก ทำไมต้องเอาไปไว้ตรงนั้นด้วยเอาอะไรของเหรอสมบัติเหรอ จะได้ขายง่ายครับ
เราขายริปเปอร์ไง ไทเดนเอาไหมไม่เอาช่างแม่ง
เหตุผลมีเพียงอย่างเดียว
โอ้ไทเดนเหมือนมีธงว่ะ ช่างมันเถอะ นี่กูจะเอาอันนี้ ไอ้เหี้ย
กล่องเปล่ากล่องเปล่า
เอาเปล่าทิ้งไว้เถอะ
โอเคโอเค
เปล่าทิ้ง
กันสมอเนี่ยเลยอันนี้วางแยก
ทิ้ง
ทิ้งไปเถอะทิ้งไปเถอะ
โอเค
ทิ้งไปเลย วางแค่2กล่องก็พอ ขนาดวันนั้นวางกี่กล่องวะไอ้เหี้ยไอ้อะไรวะ
นี่อะไร
โห
เทิร์ดวันมันหยิบ
นี่อะไรวะเนี่ย
เอาแค่เนื้อเอาแค่เนื้อก็พอปะ
สตอเรจมีทางขวาเอาไว้ละ
ต้องเต็ม
นี่โซเลตเนี่ยตรงนี้
อันนั้นพี่เตรียมไว้ให้ดูดอะไร
มันมาอย่าง ไม่ใช่มันตุยหลังแล้วนะ
ไม่เห็นนะ
เนื้อมันยัง นี่แฟลต
หอกโคตรโกงอะเนาะเฟรมเนาะ เหี้ยจัดอะ
ลาว
เมตาเมตา
ลาว
ปิยะวัดับ
โอ้โหลงแป๊บเดียวมึงเงือกขึ้นเร็วไอ้เหี้ย ไม่เหี้ยมาก ไม้เท่าไหร่อ่ะ ต้องเริ่มมีเยอะแล้ว
เยอะว่ะ
เออเยอะนะ
เกรด4
โซ่มัน แสน
อุ้ยกระโหลกแดงเต็มๆเลยว่ะ3หัวเนี่ย กระโหลกเลือด3อันน่ะ
เอาแค่เชน
ไปเอามายังไงวะ เรียบร้อยไหม
ยัง
นี่สมบัติโคตรเยอะครับ
แปลไอ้เหี้ย
เล่นไป
เฮ้ยลูกแดง
เราไปแว็บขายก่อนก็ได้นะทางผ่านที่เราจะไปเคสเส้นน่ะมันอยู่เคสเส้น1ลำแล้วก็พันเดอร์วอลเล่
ได้เลย เฮ้ยออก
กินเต็ม มาแล้วครับผมจังหวะนี้ ขอแบบ เห็นเสาเรือมันละ
แต่ผมไม่เห็นวะ
มันแพมออกมา นี่ไงเห็นปะ
โอเคโอเค โหลดตูดหมดไม่สนลูกใคร
กูโหลดอุ้ย shotgun โหลดตูดหมดไม่แต่ลูกใครวะ มึงว่ามีคนเฝ้าเรือปะตั้มมึงแอบไหนอะกูแอบถังที่เดิมอะตรงแผนที่อะ
แอบที่เดิมเลย
อุ้ยอาทีน่าไอสัตว์
อ๋อผมรู้แล้วเดี๋ยวผมแอบในน้ำ
อุ้ยเกตหนึ่งแอบไหนนะ
ผมแอบในน้ำตรงดิน สอง
เฮ้ยอะไรอะทำไมเรือมันมีเหมือนโดนอะไรอะ
หมอมันแตกที่หมอมันแตกมันจะไปโดนตรงยิงก็หมอมา
โหลดตูดหมดไม่สนลูก อุ้ยบอสปลาโอ้โหจังหวะโบบะ
บอสแล้วบอสแล้วบอสแล้วพอดีเลย
เฮ้ยลำนี้มันเป็นลำตกปลาจริงว่ะต้า
มีปลาเยอะเหรอ
เนี่ยมันมีไอ้ figure ปลา อุ้ยโอ้โหเชี่ย
นี่มันดองระเบิดยิงบอสได้ป่ะอุ้ย
เชี่ยตะ
เรือขยับเลยพี่
ไม่ใช่ปัญหาปะ
เนี่ยเรา พี่มันไกลผมเงือกขึ้นไหมเนี่ย
พิต้ามึงรีบมาเอฟเรือมันไม่สนเรือมันไม่สนเรือมันเหมือนกันว่ะ
มันไม่สนหมดว่าเงือกใคร
เรือมันขยับออก
เงือกไม่ขึ้นเงือกไม่ขึ้น
ใช่เมื่อกี้มันโดนแรงระเบิด
ทำไมเรือมันขยับออกเรื่อยๆอ่ะ
โดนระเบิด
เรือมันโดนระเบิดโดนระเบิด
อ๋อ
มันระเบิดสตองโฮใส่บอสไง
มันเซตระเบิด
ผมรู้แล้วพอบอสตายผมวิ่งช้าเลยนะ
อ่ะขึ้นเกาะเลยเหรอ
ใช่ผมจะชาร์จเลยผมชาร์จเลยไม่สนลูกใคร
แล้วพี่อ่ะ
เรือมันมี
พี่ก็ stealth เรือมันไว้ก๊อกสองกันพลาด
พี่รอดักยิงฟรีแล้วกันท่านนะ
ใช่
ถ้าพี่ไม่เกมก่อนนะ เพราะเดี๋ยวพี่จะรอตอนเรือเรามาเลยแล้วกันถ้างั้นนะ แบบยิงแน่นอนคนที่ cannon อะ ต่อ cannon ไอ้ตรง cannon
จะให้ขยับเรือไปเลยปะล่ะ
เฮ้ยรอก่อน เดี๋ยวพอบอสตายออกค่อยออกมา
รอบอสตาย
ลมส่งทางขวาอยู่นี่ถ้าเปิดใบมาตอนเนี้ยเดียวถึง
เหมือนอยู่ในฝนดีๆตอนเนี้ย
โหลดตูดหมดไม่สนลูกใครครับมันไม่รู้เรื่องเลยว่าเรือไม่ขยื่นมันเนี่ย ไม่ใช่แม่งเช็คเรือนะโคตรซวยนะเว้ยตา ความผิดพวกมันเองเลยนะเว้ยเนี่ยที่เรือมันขยื่นมันตรงเนี้ย
เอ้ยปลาไปทั้งกิวนะเว้ยเกรด10อ่ะมึงที่มันแขวนไว้อ่ะ
ใช่ป่ะตัวเนี้ย
เออใช่ไปทั้งกิว
เฮียมันเป็น fisherman ว่ะ
มึงก็แขวนไว้นี่อัดหน้ามัน บัดเท
เทลเกรด10
มันปัก quest
ทำไมไม่
ตายเลยพี่
อะไรไว้บนในโต๊ะไม่รู้อ่ะต้าใบกระดาษ ของอาเทน่าแน่นอน
มึงจะให้กูไปแขวนสตอมหรือไงหา
ห้องแขวนมันเส้นกิวเกตร้อยปะ
เอ้ยเด็กกูไม่มีอ่ะกูไม่นักตกว่ะไม่ใช่นักตกตัวจริง
โอ้ย นี่จะต้องไปตกใหม่นะมึง
ป้อมโกลเด้น ไปเรืออะไรวะ
ขอโทษทีกูเป็นแค่สตอม
โหมันซื้อใบ quest ไว้เต็มเลยมาดูดิ
กูไม่ได้
เอาเทเดนดีมา บอลน่าจะใกล้ตายโดนสตองโฮไป2 ลูกได้มั้ง
คือถ้ามันเกิดเรือปุ๊บมันเอาลูกซองบัมพี่เลยก็แปลว่ามันเซียนนะบอกก่อน
โอ้ยพี่ถ้าไม่งั้นมัน
แว็บแรก
อ๋อ
มันช่างสังเกตอะไรอย่างงี้ไง
เซียนหรือโป
หมายถึงบาเรลใช่ไหม
เซียนหรือโปเดี๋ยวเส้นบางๆ
ชอบเพลงเส้น
ประสาทสัมผัสมัน
โอ้ย
ดังๆอ่ะ
เฉียบคม
ถ้าโปมันหันลงมาเอาเราแล้วแต่เราพายเราวนมาแล้วสไนมาก่อนเรา
ใช่ปะ ไม่โปรหรอก มันของจริงแล้วเนี่ย
เออกระโดดบนน้ำอ่ะ
ถ้ายังมีเสียงตุบตับอยู่ปะ
ตุกมันไทเดนอยู่ไทเดนอยู่
เฮียมันไม่สนเรือตัวเองเลยวะ
ฉันว่ามันไม่ได้มองเรือตัวเองแต่มันมองเรือเรามากกว่า
เฮ้ยมา
ชาร์จหมดไม่สนลูกใคร
เอาเรือมาเลยหวาน
โอเค
กุญแจ drop แล้ว เปิดแล้ว
ยังผมฟังเสียงอยู่
เอาหายไปไหนอ่ะ เออยังอยู่ แม่งเอามาจอดหลังเกาะตรงนี้ด้วยนะสุดยอดเลยปะ พอเองฆ่าปุ๊บมันก็จะเกิดเรือแล้ว ผมจะเนียนจนกว่าเรือเราจะมาครับ เราจะยิงฟรีแบบ surprise motherfucker
ผมเดินตามหลังมันผมเห็นสองคนไอ้เหี้ย
สองเลยเหรอโอเค เฮ้ยกันพาวเบิ้มไปยังอ่ะบนนั้น
ยังมันยังไม่เปิดประตู
เอ้าทำไมอ่ะ ไม่มีใครดู map มันไม่รู้หรอกว่าเรือเรามาเว้นแต่มันเห็น
ไม่รู้
ไม่
กุญแจอยู่ตรงไหนพี่
ด้วยสัตว์
มันกุญแจไม่มันโดดลงน้ำมันกลับเรือมันกลับเรือมันหยิบ
ตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
กุญแจกลับเรือ
มาแล้วเออขึ้นเรือมาแล้ว
มันเห็นเงือกพี่มันเห็นเงือกมันเห็นเงือก
มัน
โอ้ยเหี้ยดาบสองกูตายแน่
กุญแจอยู่หลังเกาะกุญแจอยู่หลังเกาะ
มันเอามัน
กำลังว่ายน้ำอยู่กุญแจขยับอยู่หลังเรือ
พี่ดักศอกพี่ดักมันได้ใช่ปะ
ไม่ได้
ผมเอากันพาไป
มันขึ้นเรือมาแล้วคนนึงตอนเนี้ย
มันจะขับเรือมันจะขับเรือกุญแจยังอยู่ในน้ำนะที่เห็นล่าสุดอ่ะ
ดักมันได้ปะผมจะเอากันพาไป
ใช่ ทำอะไรนะ
ผมจะเอากันพาไป
มันกำลังจะถึงเรือแล้วอีกประมาณไม่กี่ร้อยเมตรไม่ใช่อีกไม่กี่อีกนิดเดียวไม่กี่ร้อยเมตร อีกคนหนึ่งกำลังจะขึ้นเรือพี่ที่ถือกุญแจอ่ะ
ไม่ตายว่ะ
ขึ้นเรือแล้วขึ้นเรือแล้วอีกคนหนึ่ง
เออกูดักได้อยู่ต้าแหวงเคอร์เลยนะ
เพื่ออะไรพี่
อีกคนหนึ่งขึ้นเรือแล้วนะพี่
ของกันพา
แกที่ลึกอยู่บนเรือตอนนี้ที่เห็นอะ
เฮ้ยต้ามันใส่เองเหรอ
มันเอา
เจ็บ
ชุดแบ็คด็อก
ตายหนึ่งคู่หูมัน
มันว่ากุญแจอยู่ในน้ำนะตอนเนี้ย
โอเค มันไปไหนแล้ววะอีกคนนึงอะไอ้แบ็คด็อกอะ
ตายตายตายมันถือกุญแจ มันถือกุญแจลงน้ำตะกี้
บึ้มเลย โอเค
ผมจะโรยกะเพราจากข้างบน
บึ้มเลย ได้พี่ยืนอยู่ปลายเรือ
ที่พี่วิ่งจูกับมันอะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะจุดลงมา
กูตายด้วยหรือเปล่าวิ่งจุกอะ
เอาพี่ก็เดี๋ยวผมพี่ก็รอดูดิ
นี่ไงพี่รออยู่ข้างหน้าเลย
เกิดแล้วบอกนะพี่มา
เกิดมา
พี่อย่าวิ่งไปกลางเรือนะ
ต้า โอ้โหเอาสุด เฮ้ย กูตาย
อะไรพี่อยู่เหรอโอเค
เออแม่งเอาสุดไหวเฮียมึงบ้าปะเนี่ยโอ้โหมึงเกิดยุคบางระจันปะ
โอเคตาย
สองคนนะคนนึงตายนะ
ตายตายโดนกระเพราตายไปแล้วคนหนึ่งอ่ะ
ตายหมดเนี่ย เออแว็กด็อกของจริงว่ะ อุ้ย Day One พระปิตา Day One
เนี่ย
เอ็มทองเหรอ
ใช่ GG man
ไม่เด
GG เฮีย
เอ็มทองหรือวีทองด่ากันเฉยใช่ไหม
ไม่ใช่
Day One ไม่สนลูกใคร
เลขหนึ่งเลยเลขหนึ่งเลย
เลขหนึ่งของแท้เลยเล่นเล่นนี่เลย
อ๋อ
โหเฮียโคตรปีลึกอะลำเนี่ย เชี่ย <laughs> เกิดแล้วนะ ไม่จมอีกเหรอ
เหมือนหมดเรือให้ยิงพี่
ใช่แล้วใช่แล้ว เรื่องมันมีสับปะรดลูกหนึ่งนะถ้าเรือมันจมก็นั่นแหละ
ย้ำ
ยิงไม่น่าบอกเลยไปแล้วหมด
มองไม่เห็นปะ
จมจมจม
เชี่ย
กุญแจอยู่ไหนวะ ถ้าไม่ตายแถวๆเนี้ย
เดี๋ยวดูแมปให้ ปีลึกจัดอะพระปิตา Day One อะ กุญแจอยู่ไหนอะ อยู่หลังเรือมันต้า
ผมคิดว่ามันตายในน้ำอ่ะ
กระโดดตุดเรือมาแล้วเลี้ยวขวา ขวาหน่อยๆอะ
เห็นละ
โอ้ มึงไม่เปิดแต่ว่ามึงเอาไว้ขึ้นเรือนี่นะ
มันเห็นเงือกพี่มันเห็นเงือกเมื่อกี้เงือกผมขึ้น
เองจะเอาว่ายขึ้นไปเปิดเลยไหม
เปิดเลยเปิดเลย ที่ดูแบ็คตอนนะ
ได้ มุดแล้ว
เลือกลง
มันจีจีในเรือผีแล้วจริงๆแล้วอ่ะ มีสมบัติอยู่ มานี่เลยมานี่เลยมานี่
หมดตัวหมดลูกใคร
โดนกูโหลดตูดไม่สนลูกใครไปดิ <laughs> ชี้
ว้าวหวานรอบฟอร์ดแดมครบยังวะ
ครบนานแล้วที่
โอ้โหอันนี้แม่งยุคเก่าอะ
รอบฟอร์ดแดมกูจะ140รอบแล้วมั้ง
ร้อยร้อยนิดๆแล้วมั้ง
กูน่าจะ140กว่าแล้วอะรอบฟอร์ดแดมกูอะ
ขับรถกัน
เหี้ยเปิดฟอร์ดแดมอย่างกับตีเรือพัง
โดนซุ่มโจมตีตอนแรกมันขึ้นเรือมาแล้วคนหนึ่งนะเว้ย แต่แล้วมันก็โดดไปไหนไม่รู้ของมันอะ กระสุนเอาอีกไหมอะ
โดดตกน้ำไงโลก
ฮะ
ถึง
กระสุนเราน้อยนะพี่
เอาแต่
ฮะ
กระสุนเราน้อย
ถ้าจะเอาแค่กระสุนในนั้นก็ได้พี่
บันเดอร์เหรอ
พวกบันเดอร์
เอาเว้ย
ระเบิดไฟไม่เอา โอ้โหอันนี้เต็มหมดแล้ว
อย่าบันเดอร์เต็มร้อยแต่บันเดอร์ร้อยลูก
ยาวอีกเหรอ เฮียเฮียมจัด อัพพายมันแน่นไปไหนวะเนี่ย จริงละ เยอะเกินว่ะไปเลย
144อ่ะไอ้เหี้ย
ไปจุดดึงของเลย เชนมาดิเอ้ยโอ้โหมีกระสุนขาเป๋ด้วยโอ้ต้องเอาอันเนี้ย
ใช่ พี่เตือน ฟอร์ดแดม50รอบอ่ะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพี่อ่ะ
อะไร
พี่ตีฟอร์ดแดม50รอบแล้วอ่ะ
พี่อะนะ
เออ
ไม่จริงมั้ง มึงอะบังคับกูไอ้เหี้ยกูไม่ได้อยากตีหรอก
เอาพี่ผมเห็น
ที่ผ่านมาแล้ว10
<laughs>
รอบคือกูไม่ได้อยากตีเลย
ไม่รวมมันรวมสเตลด้วยนะ
บังคับกู
ลง stealth ด้วยพี่ 50รอบอ่ะลง stealth ด้วย
อืม พอดีเลยไปขายแล้วพี่เลิกละ
stealth หมดเลยหมดรูไป
แน่นมาก แน่นสุด
ตั้งแต่นี้ก็คือแบบไม่มีอีกแล้ว
ๆก็คือแม่งทิ้งเรือแบบลงมาเอาพี่อะ
ยังตึงเลยครับตาน เปิดสตองให้เป็นท้าย
หมดแล้วเหรอ เหลืออะไรบ้าง
ไม่มีของชิ้นใหญ่ผมขอไปให้ชิ้นเล็กก่อน
ตรงปกไหวหมอนี่ชุดแบ็คด็อก มี Day One
น่าจะเป็นคนที่ pre-order เกมเลยอะถ้าอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ใช่น่าจะแบบเป็นโค้ด Black Dog ของมันเองเลยอะ
ของมันเองเลย
Black Dog มันได้จาก pre-order เกม
ซื้อเองใช้เองอ่ะ เฮ้ยแล้วเราไม่บึ้มทิ้งเหรอเอาไปขายปะ
ใช่ปะ
<laughs> มาพลาด บึ้มเถอะไอ้เหี้ย ดีกว่ามาเสียสมบัติทั้งหมดใช่ไหม
ลูกเราไม่กี่พัน
ใช่ ยิงเลยนะ
ก็หาว่าจะเอาเงินไปซื้ออะไรอีก พี่ พี่มายิงไม่แบบ
ไม่สนลูกใครเหมือนกันกูก็ยิงเลยอ่ะ
ตั้งแต่ตอนดึงผมดึงกันพาวขึ้นเรือแล้ว ก็ผมจะดึงกันพาวขึ้นเรือแล้วตอนนั้นอะ
เองดึงมาพอดีแล้วพี่ยิงไอเนี่ยอันที่อยู่มันอยู่ในน้ำแม่งระเบิดโดมิโนไอ้เหี้ย
ใช่ผมดึงพอดี ดีนะมันยังแบบไม่ถึงเรือ
โดนเรือเรามีทั้ง3รู แต่ว่าโดนอยู่ไปอย่างนั้นนะ
ไม่งั้นผมตายแล้วถ้ามันแบบว่ามาถึงเร็วกว่าเนี้ย ถ้าผมดึงเร็ว
เฮ้ยดับสมอในนี้ต้าพอจะมีว่างไหม
เฮ้ยมีผมมีว่าผมไม่ถือกระสุน
บาเรลในอ่ะ นั่นแหละ
เปิดฝ่ายตอนกำลังจะไปขาย
โหยเหี้ยพอเหอะ เปิดไฟวันนี้
เอ้าอย่างน้อยวันนี้เราไม่ได้เจออภิหารไง
อะไรวะ หมดปะ ก็ถือว่าโชคดีแล้วไอ้เหี้ยมันไปเรียนไปอะไรเปล่าวันนี้
ไม่รู้น่าจะหมดแล้ววะ
แต่ลองเล่นตอนกลางคืนดิโอ้โห ไปหมดละ
โดนยิงหมดไม่สนลูกใคร